สวัสดีครับเพื่อนๆผอ57ครับเดี๋ยวผมจะบอกทางคร่าวๆนะครับไปรีสอร์ท นะอันนี้เป็นเส้นที่มาจาก ละหานทรายนะครับเดี๋ยวให้น้องช่วยจับหน่อย อันนี้เป็นเส้นถ้ามาจากทางพนมรุ้งละหานทรายนะครับก็จะตรงมาทางนี้นะครับมาถึงสามแยก ทางขวามือนะครับทางขวามือจะเป็นเส้นไปนางรองนะครับเป็นเส้นมาจากถ้าเดินทางมาจากนางรองก็จะมาเส้นนี้ ก็จะมาเจอกันอยู่ตรงสามแยกนี้แหละครับสามแยกดูป้ายนะครับ สามแยกใหญ่นะครับสามแยกใหญ่นะครับแล้วก็ตรงมาที่ถึงปตท.นะครับ นะอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะถึงหน้าปั๊มปตท.นะครับ เราจะเริ่มต้นง่ายๆที่หน้าปั๊มปตท.นะครับปตท.โนนดินแดงก็ ถ้าใคร อ่อนล้าอยากกินกาแฟอยากแวะ เซเว่นแวะอะไรก็เข้าไปที่ปตท.ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่า ไม่ต้องแวะปตท.ก็ได้เพราะเกือบถึงแล้วอีกประมาณ 3-4 โลนะครับ อันนี้ผ่านหน้าปตท.นะครับผ่านหน้าปตท.แล้วนะครับ ผ่านหน้าปตท.ก็ตรงมานะครับนะ ป้ายจุดแรกแล้วก็ ติดต่ำนิดหน่อยนะครับ อันนี้ป้าย อันนี้เป็นป้ายจุดแรกนะครับ ป้ายจุดแรกนะครับพอ57ขอนแก่นตรงไปนะครับ ก็ตรงไปประมาณ3กิโลเมตร 2-3 กิโลเมตรนะฮะจะไป ถึงอนุสาวรีย์ตรงไปเรื่อยๆนะครับ นะเราจะเดินทางไปถึงอนุสาวรีย์เราสู้นะฮะเราจะไปแยกตรงนั้นนะฮะ ครับแล้วก็ขับรถตรงมาเรื่อยๆนะฮะ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะฮะตรงไปเรื่อยๆ นะครับผ่านตลาดนะฮะผ่านตลาดผ่านบ้านผ่านเมืองเขานะฮะ อันนี้มาถึงยูเทิร์นนะถ้าเรายูเทิร์นไปก็จะไปสำนักงานนะฮะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจะอยู่ฝั่งนู้นทางขวามือนะฮะ แต่เราไม่ไปนะเราก็จะไปตรง มาตรงนี้ผ่านร้านเติมลมนะฮะเติมลมถ้าตอนกลางคืนก็อยากมาฟังเพลงนะมีดนตรีสด เบียร์สดนะมีสาวๆ อันนี้ก็ร้านเลิกเหล้านะอันนี้ก็ร้านก็เบียร์สดเหมือนกันนะ ก็อาหารดีดนตรีเพราะ ใช้ได้ อันนั้นไม่เกี่ยวนะที่เดินอยู่ข้างทางไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้ก็จะผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ผ่านธกส.มานะฮะ ปั๊บมาตอนนี้จะสุดยูเทิร์นแล้วนะครับเราก็จะมาถึงด่านตรวจนะฮะ ถึงด่านตำรวจนะ ถึงด่านตำรวจนะครับ แล้วก็เตรียมนะฮะเห็นป้ายอ้วนโภชนาเขื่อนลำนางรองนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางเขื่อนลำนางรองนะครับ มีป้ายอาจจะป้ายเล็กไปหน่อยนะฮะตอนแรกคิดว่าจะใหญ่นะมันเล็กๆนะ ก็พอได้นะฮะ ก็เลี้ยวซ้ายไปทางเขื่อนลำนางรองนะฮะ ข้างหน้าจะเป็นอนุสาวรีย์เราสู้นะฮะ ข้างหน้าก็แวะไปพักไปถ่ายรูปไปอะไรก่อนก็ได้ครับ ทางขวามือนะเป็นอนุสาวรีย์เราสู้นะฮะอนุสรณ์สถาน สมัยเขาสร้างถนนเชื่อมระหว่างภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะ แล้วก็ขับลงมาเรื่อยๆระวังหน่อยนะฮะเพราะว่าตรงนี้จะโค้ง โค้งหักอันตรายนิดนึงโค้งเกือบจะหักศอก แต่ก็ไม่เท่าภูพานนะภูพานจะโค้งกว่า อันนี้เป็นเขื่อนเล็กนะฮะเขื่อนเล็ก อันนี้เป็นเขื่อนอ่างเก็บน้ำคลองมะนาว อันนี้สำหรับทำประปานะฮะอันนี้เป็นอ่างทำประปา ก็จะพอได้หล่อเลี้ยงคน แถวแถวประคำละหานทรายโนนดินแดงนะสามอำเภอ แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ขับมาเรื่อยๆนะฮะขับมาก็ ผ่านประปามาแล้วเราก็จะผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอนะฮะสำนักงานเกษตรอำเภอปั๊บนะ ฮะ สำนักงานเกษตรอำเภอนะฮะข้ามมาก็จะเป็นเลยสำนักงานเกษตรอำเภอมาก็จะเป็นโรงงานหลวงนะฮะอาหารสำเร็จรูป อันนี้ รับมาจากโรงงานดอยคำที่สกลนะครับ จะมาบรรจุที่นี่นะฮะ เป็นโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปดอยคำนะครับ ถ้าทางขวามือก็จะเป็นลานเฮลิคอปเตอร์นะฮะลานฮอนะฮะ ลานฮอเวลาพวกทหารเข้ามาเจ้าเสด็จก็จะมาลงฮออยู่นี้นะฮะ แล้วก็ผ่านชลประทานนะอันนี้ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำนางรองนะฮะตอนแรกจะพามาพักอยู่นี่ แต่ว่า พอไก่ประพันธ์บอกว่ามันไม่เป็นส่วนตัวเป็นส่วนราชการนะฮะก็เลยไม่เอาฮะไม่พักอยู่นี่นะฮะ นี่เราก็จะมาถึงเขื่อนใหญ่นะเขื่อนลำนางรองนะ ถ้าเราก็ไม่ต้องเลี้ยวนะฮะเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยวขวาปุ๊บมันก็จะเป็นที่เขามากินมาเที่ยวกันนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ ของที่นี่อีกแห่งหนึ่งนะ ครับ ก็จะมีร้านค้ามีอะไรเยอะนะฮะคล้ายๆเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ แต่เราไม่เลี้ยวไปนะฮะ เราก็ตรงไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตรงมานะฮะ ก็ลงมาเลยนะฮะลงตามทางมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ระวังหน่อยตรงนี้ก็โค้งหักศอกนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าขับมาเร็วเตลิดได้นะไม่มีหลุมนะมีแต่ถนนลูกรัง แล้วค่อยถอยมาคืนนะ เราก็จะเลี้ยวมาทางปราสาทเนี่ยฝั่งทางขวามือเป็นปราสาทหนองหงส์นะฮะ ปราสาทนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไร อาสมฤาษีอะไรเป็น อนามัยของคนเดินทัพจากขอมสมัยโบราณโบราณ ก็เป็นที่เคารพสักการะนะฮะแล้วก็ ผ่านวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการโนนดินแดงนะฮะอันนี้เมื่อก่อนเป็นสาขาวิทยาลัยเกษตรนะฮะตอนนี้ก็ยกฐานะละ เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการนะครับ แล้วก็มาถึงแยกนี้เราก็เลี้ยวนะฮะเลี้ยวนะฮะอย่าไปตรงนะถ้าไปตรงกลับไปที่เดิมนะฮะ แล้วก็เลี้ยวขวามานะฮะ เลี้ยวขวามาทางประมงนะฮะตรงนี้ก็ หน่วยประมงนะฮะตรงนี้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ หน่วยประมงจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ก็กำลังปรับปรุงใหม่นะฮะช่วงนี้ไม่มีปลานะ แล้วก็มาเรื่อยๆฮะมาถึงแยกปั๊บมาถึงแยกปั๊บเราก็เลี้ยวขวาไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะฮะ มาถึงนี่ก็เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ เลี้ยวขวามานะครับเลี้ยวขวานิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะฮะ พอข้ามสะพานคลองน้ำไปนะฮะเนี่ยคลองน้ำอยู่ตรงนี้แหละนะ มาถึงสะพานแล้วนะครับแล้วก็ข้ามสะพานไปนะฮะ ข้ามสะพานไปนิดเดียวนะครับ นะฮะเห็นป้ายที่พักลิบๆนะฮะจะถึงแล้วนะฮะป้ายที่พักนะครับ ไปที่พักปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะฮะ อย่าไปสนใจด้านหน้านะมันอาจจะดูทรุดโทรมไปบ้างนะเพราะข้างหน้านี่เป็นส่วนของโรงเลื่อยเขามากองของไว้เฉยๆนะ รีสอร์ทเราจะอยู่ข้างหลังนะอันนี้เป็น อันนี้ก็ทางเข้านะก็ดูร่มรื่นดีนะ ดูร่มรื่นดีก็ตามสภาพนะครับเขาเจ้าของรีสอร์ทเขาคงพยายามที่จะปลูกปาล์มนะฮะคงจะน่าจะพยายามที่จะจัดสิ่งแวดล้อมอยู่เขามีความพยายามสูงนะ เนี่ยถ้าทาง ซ้ายมือก็จะเป็นที่พักนะครับแต่เราก็มาทางขวามือก่อนนะฮะ เรามาทางขวามือนะครับอ๋อนี่เด็กๆเขากำลังจัดที่นะฮะเนี่ยม้าตัวนี้นะครับม้าตัวนี้ก็ ลูบได้คลำได้นะขี่ได้นะครับ นะอันนี้น้องเขาก็เตรียมม้าเตรียมอะไรมาให้นะสำหรับลูกหลานเราใครอยากขี่ม้าก็แจ้งนะฮะแจ้งกับทางรีสอร์ทนะครับ อันนี้เราก็มาถึงที่แล้วนะฮะนี่น้องๆเขากำลังจัดโต๊ะไว้ให้นะฮะ จัดโต๊ะแบบ U shape นะฮะ จัดโต๊ะเป็นรูปตัว U นะฮะเราจะนั่งกันเหมือนพวกเผ่าอบอริจินนะฮะ แล้วก็ทางรีสอร์ทเขาก็เตรียมที่ถ่ายรูปไว้ให้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพักละพักวิดีโอไว้นะครับ